กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Fight Club Thailand ด้วยครับ เอาละทุกคนไปต่อ
ยินดีต้อนรับสู่ไฟท์คลับแม่กลอง สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมปุ่มฉายาหมูอวกาศครับ มาจากเพชรเกษมครับผม
ผมมารอบที่เท่าไหร่แล้วครับ
รอบที่ 8 แล้วครับแต่หายไป
รอบที่ 8แล้ว
4 ปีกลับมาในรอบนี้ครับผม
หายไป 4 ปี ครับผม วันนี้ขอให้สนุกกับไฟท์คลับแม่กลองนะครับ
ครับผมเต็มที่ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมแสบครับผมชื่อเล่นสีแหบ
สีแหบ
ใช่ AKA สีแหบครับ มาจากนนทบุรีอำเภอบางใหญ่ครับผม
มาครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกของรายการ Fight Club เลยครับ
ครั้งแรกของรายการ Fight Club นะครับ
ใช่ครับแต่ว่าติดตามมาตั้งแต่ Fight Club ยังหลักคนดูหลักร้อยเลยผมพูดเลยผมดูพี่นานมากเลย
ครับ มีอะไรอยากจะพูด
สมัครหลายรอบด้วย <laughs> ถึงได้
โอเค ขอให้สนุกกับ Fight Club แม่กลองนะครับ
ได้ครับสนุกครับ
1 ยก 3 นาทีนะครับ ใช้เวลาให้เต็มที่ฟังกรรมการด้วย โอเคแตะนวม พร้อม พร้อม ไฟ เบรก ไฟ ต่อ สองทีสองที พร้อมไฟ โอ้ ขอโทษไปแล้วโอเคโอเคโอเค เอาใหม่นะไม่เอาพร้อมพร้อมไฟ เบรกเบรก แยก ไฟ อะไรอะไรอะไร เดี๋ยว ทำ หันก่อน ตรวจหน่อยครับ หยุดได้ไหม ถ้าหยุดไม่ได้ผมจะเบรก
โอเคครับ ยกหน้าขึ้น หายใจไม่เข้า หายใจไม่ออก ยกหน้าหายหน้าขึ้น
หายใจไม่ออกนะ มันเบรกนะผม
ไม่เบรกได้ไหม
ไม่
ไม่เบรกได้ไหม
เดี๋ยวดูก่อนเลือดมันหยุดเปล่า หยุดอยู่นะ ถ้าหยุดต่อได้
ไม่เบรกไม่เบรก
โอเคโอเค พร้อม พร้อมพร้อมไป เดียวนิดเดียว โอ้ ไปไหมไปไหมอ่ะพูดอะไรกับกล้องหน่อย ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกของรายการครับมันมากครับ
มาครับมาครับหนักจริงนะใหญ่
ครับผม
สนุกครับ
ยังไงฝากดูแลด้วยนะครับ
เพื่อนผมจริงตื่นเต้นมากพี่คนละเรื่องเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบคู่นี้
กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Fight Club Thailand ด้วยครับเอาละทุกคนไปต่อ